อีกหนึ่งกิจกรรมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ มหัศจรรย์ก็คือกุ้งเดินขบวนค่ะที่อำเภอน้ำยืนนะคะที่แก่งลำดวนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเพิ่นก็ได้มีการจัดพิธีเปิดเทศกาลกุ้งเดินขบวนค่ะ
ครับ
ที่แก่งลำดวนค่ะอำเภอน้ำยืนค่ะก็เชิญคุณผู้ชมนะคะมาร่วมสัมผัสกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติรวมถึงปรากฏการณ์กุ้งเดินขบวนค่ะซึ่งสิมีขึ้นนะคะวันที่1ถึง30กันยายน 2567 นี้ค่ะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกานำกันโดยพิธีเปิดค่ะสิมีขึ้นนะคะในวันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 กิจกรรมก็เริ่มต้นตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปเลยนะคะ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปซึ่งก็ถือว่ากิจกรรมในเทื่อนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาเบิ่งได้ยากต้องไปที่อำเภอน้ำยืนนะคะซึ่งกิจกรรมมีหยังแน่นอกจากกุ้งเดินขบวนค่ะก็มีการปั่นกินลมชมกุ้งเดินขบวนก็มาเบิ่งเรื่องของธรรมชาติที่งดงามนอกจากนี้ก็ยังมีค่ายเยาวชนอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนที่รักเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติต่างๆและก็ยังมีมัคคุเทศก์หน่อยนะคะในการนำเที่ยวแก่งลำดวนสำรวจธรรมชาติอย่างใกล้ชิดสำหรับใครที่ไปนะคะบ่ฮู้ว่าตรงนี้คืออีหยังนะคะก็สิมีน้องๆมัคคุเทศก์นะคะที่คอยให้คำแนะนำนอกจากนี้ค่ะนอกจากจะมีกับกุ้งเดินขบวนนะคะมีค่ายเยาวชนมีมัคคุเทศก์นำทางแล้วเรื่องของดนตรีนั่นก็ห้ามขาดค่ะโดยก็จะมีชมรมนะคะวงดนตรีสื่อความหมายธรรมชาติก็สิมีการมาจัดนะคะในพื้นที่ของธรรมชาติเป็นการเชื่อมโยงคนนะคะกับธรรมชาติเข้าด้วยกันผ่านเสียงดนตรีและก็มีการแสดงดนตรีพื้นบ้านค่ะสัมผัสกับวัฒนธรรมดั้งเดิมผ่านเสียงดนตรีนอกจากนี้ยังมีการแสดงแสงสีเสียงค่ะเกี่ยวกับตำนานแห่งจันลานาโดมที่ดินแดนสามเหลี่ยมมรกตที่จะพาทุกคนนะคะเข้าไปสู่บรรยากาศแห่งตำนาน และอีกหนึ่งนะคะที่เป็นไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือนิทรรศการนะคะนิทรรศการชมกุ้งเดินขบวนถือว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่บอกเลยว่า ต้องได้ไปลองแล้วก็ได้ไปเบิ่งสักครั้งหนึ่งแล้วก็มีการเปิดมุมมองเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะมีการแจกกล้าไม้ค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวมีป่าสร้างรายได้ค่ะเป็นการเรียนรู้วิธีการเฮ็ดป่าให้เป็นแหล่งรายได้นอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าชุมชนสินค้าเด่นสินค้าดีอาหารพื้นบ้านในท้องที่ท้องถิ่นให้คนที่ได้ไปท่องเที่ยวในที่สถานที่แก่งลำดวนค่ะได้ไปริมรสความอร่อยและสุดท้ายนี่ค่ะก็คืออยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้ค่ะมาร่วมชมความน่าทึ่งของกุ้งโตน้อยนะคะที่พากันมาเดินขบวนจากน้ำพร้อมกับสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามและก็น่าตื่นเต้นรวมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการ สัมผัสกับประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ในการชื่นชมธรรมชาติ ที่แก่งลำดวน ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าอุบลราชธานี โทรไปที่เบอร์ 0972123951 ก็สามารถที่จะติดต่อไปที่เบอร์นี้กันได้เลยนะคะ ท่านใผอยากไป ก็จะเกิดขึ้นในห้วงของเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ